ไหนๆมาอยู่ตรงนี้แล้วก็สงกรานต์อยากให้แบบว่า
ค่ะ
พอหรือว่าแบบว่า
อวยพรสงกรานต์
ปีนี้คือคืนเนาะสงกรานต์ปีนี้รู้สึกเหมือนแบบทุกคนจองบัตรจองตั๋วกันไปเที่ยวนะคะ
กลับบ้าน
ก็เมื่อไหร่ที่เราไปเที่ยวสนุกสนานแล้วสงกรานต์มีหลายวันนะคะไหนจะรวมถึงวันไหลด้วยก็ฝากทุกคนกลับบ้านไปหาครอบครัวไปหาคุณพ่อคุณแม่บ้าง เป็นการเติมพลัง แล้วก็รดน้ำดำหัวตามความเชื่อของคนเราเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลตัวฟ้าเองเนี่ยถ้าได้หยุดก็คงจะกลับไปหาคุณแม่เช่นเดียวกัน แล้วก็จะสังสรรค์หรือจะดื่มอะไรก็อย่าประมาทในการใช้รถในเส้นทางจราจรด้วยค่ะ
ปีนี้มีของขวัญสงกรานต์ไปฝากแม่ยัง
หนูเหรอ ก็มีเหมือนทุกปีค่ะเหมือนทุกปี
<laughs> ทุกเทศกาลเนาะ
แม่หนูโทรมาก่อนสงกรานต์นี่ค่ะ โทรมาแบบกลับบ้านไหมลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราถามเรื่องที่เราโพสต์ใน X หลายคนก็แห่เดาว่าอิงฟ้าหมายถึงอะไร ที่เราโพสต์ว่าดีใจจากอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อสานฝันใช่ไหม
แล้วคนบอกว่าเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนอยากรู้คำตอบจัง
หลายคนเท่ากับ
หลายคนหลายคน
ตรงนี้แหละหลายคนเท่ากับพวกแม่ลูก
หลายคนหลายคน
ก็จริงๆคือปีนี้ได้รับข่าวดีหลายเรื่องเลยค่ะ เหมือนเราตั้งแต่มีวิมานหนามไป ก็มีแฟนๆภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหนูก็จะมีแฟนคลับแบบผู้หญิงเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าตั้งแต่เราไปต่างประเทศ แล้วเราออกอีเวนต์ต่างๆที่ไทยด้วย ก็รู้สึกว่าจะมีแฟนคลับผู้ชาย แฟนคลับเด็กๆ หรือหลากหลายกลุ่มมากขึ้นที่แบบ ติดตามผลงานเราจากวิมานหนามเมื่อไหร่จะมีภาพยนตร์แนวนี้ออกมาอีก เมื่อไหร่จะมีอะไรเงี้ย ซึ่งตัวหนูเองหนูก็ได้รับข่าวดีค่ะ ก็มีภาพยนตร์ที่ได้โชว์ความสามารถแบบขั้นสุดเลย ประมาณ2 เรื่องค่ะ
ที่จริงตอนที่ไปเจอแล้วเขาว่ายังไงบ้างเขารู้จักเรามาจากภาพยนตร์เลยหรือว่า
ใช่เหมือนตอนที่ไปไต้หวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเขาเรียก fanboy ก็มี fanboy อย่างเงี้ยเขาแบบ เขามาเพราะเขาอยากเห็นหมูตัวจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ย
feedback เป็นยังไงบ้างพอเขา fanboy เข้ามาแล้วเราจะตอบโต้อะไรยังไงกับเขาเพราะส่วนมากเราจะมีแบบว่า
ปกติเลยค่ะ ก็มีถ่ายรูปแล้วก็พูดคุยกันอะไรเงี้ย ก็ทำให้เรามั่นใจว่าโอเค เราก็สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกเพศทุกวัยนะ คือบางคนก็ไม่ได้ติดตามแค่ว่าเรื่องของการเป็นนางงามอย่างเดียว เป็นแฟนภาพยนตร์ก็มี ติดตามจากผลงานการแสดงของเราก็มีอะไรเงี้ย ก็ชื่นใจค่ะ
ใน part ของเราใจฟูแค่ไหนกับการที่เราแสดงแล้วมาประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งที่คนเริ่มรู้จักว่าเนี่ยแหละคืออิงฟ้าคือนักแสดงท่านหนึ่ง
โอ้โหใจฟูระดับไหนอะคะ คือเดี๋ยวหนูมีทั้งหมด5เรื่องที่จะต้องถ่ายในเกือบๆใช่ค่ะ
ปีนี้
ในปีนี้ในเกือบๆระยะเวลาเดียวกัน ใจฟูถึงขั้นที่ว่ามาเลย ไหว ใช่
หลังจากนี้
ไหวไหมคะ
พยายามอยู่
ไหวอ๋อโอเค
กำลังพยายามอยู่
พยายามอยู่
ค่ะ โอเคโอเคค่ะ
อ่ะต่อเลยต่อ
ค่ะ
หลังจากนี้
ไหว
นั่นแหละ
ไหวแหละนะคะ
แล้วไม่ล็อกอ่ะ
ไหวแหละ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ในส่วนของการแสดงมัน
เออ เออ
เดินทางไปไกลกว่าที่เราคาดคิดไว้ครั้งแรกไหมว่า
คาดคิดเพราะว่า มีภาพยนตร์อีกสองเรื่องค่ะ ซึ่งสองเรื่องนี้ก็คือหินมากๆ ก็รอวันที่เขาจะเปิดตัว แล้วก็แถลงข่าวให้ทุกคนได้รู้ว่าเป็นบทอะไรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับรองว่าทุกคนจะต้องแบบสมการรอคอยกับการกลับมาในบทบาทของภาพยนตร์แน่นอน
จริงๆมันประกบแบบคนที่แบบค่อนข้างมีความสามารถหรือต่างๆในนี้ด้วยไหมที่เรารู้สึกว่าแบบตื่นเต้น
น่าจะด้วยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวฟ้ายังไม่ได้รู้ detail อะไรมาก แล้วก็ยังไม่ได้รู้นักแสดงร่วม ใช่เพราะบอสเขาก็ยังคงอยากให้แบบว่าเป็นเซอร์ไพรส์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่ฟ้าหายกดดันไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ากำแพงการเป็นนักแสดงมันจะข้ามไปได้ไหมแต่ณวันนี้มันข้ามไปแล้ว
ข้ามไปได้แล้ว
โอ้ยตอนแรกก็หายค่ะ แต่ว่ากลับมากดดันอีกรอบ
เอ้า
เพราะว่าเรื่องที่จะถ่ายทำในช่วงสิ้นปีค่ะ เป็นฟอร์มยักษ์มากๆ ใช่ใช่ก็ เราไม่ได้ฉายแบบแค่ในประเทศด้วย มี plan ที่จะฉายต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็แอบกดดันนิดนึง เพราะว่าบทค่อนข้างที่จะยากมากๆ
แสดงว่าสิ่งที่พี่เคยถามว่าเป็นอิงฟ้าสามารถทำได้ทุกอย่างมันก็ไม่เกินจริงแล้ววันนี้
ต้องทำให้ได้ค่ะ ต้องทำให้ได้
มันยากมากคำว่าต้องทำให้ได้
ก็ยากค่ะ มันก็มาพร้อมกับ ความคาดหวังของคนด้วย แล้วก็เหมือนเราเป็นพี่ใหญ่ของบ้าน เพราะฉะนั้นเราจะทำให้น้องๆเห็นไม่ได้ว่าแบบ ถ้าเราคิดจะทำอะไรต้องใช้ความพยายามทำให้ได้ทำให้น้องๆเห็นที่เป็นแบบอย่างจะได้มีรุ่นต่อๆไปมารับต่อจากเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงความกังวลมันคลายมาตั้งแต่มงลงจนถึงวันนี้หรือว่ามันยังต้องแบบว่าต้องทำให้ได้เพื่อ
แบกไปต่อ
หนูว่ามันน่าจะเป็น part ใคร part มันเราก็คงยังต้องทำให้ได้ในส่วนของเราต่อไป จนกว่าเราจะรู้สึกว่าหน้าที่ของเราอาจจะแบบทำมาเต็มที่สานฝันตัวเองมาเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใน part ของน้องๆก็น้องๆเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปทำให้เต็มที่ทำให้ดีในหน้าที่ที่ตัวเองได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้มันยังหนักไหม
อะไรนะคะ
ทุกวันนี้มันหนักไหม
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังเหมือนเดิมเลย
แล้วพอคนมาถามว่าอยากเป็นเหมือนพี่อิงฟ้าเราอยากจะให้แนะนำณวันนี้ยังไงบ้างในเมื่อทุกอย่างมัน success ไปทีละอย่างทีละ
ก็ต้องใช้ความพยายามจริงๆค่ะความพยายามแล้วก็ไม่อย่างเดียวไม่พอความอดทนด้วยแล้วก็ความมุ่งมั่นสามอย่างนี้ก็คือ บางทีมันเหนื่อยแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ที่หนูเป็นคนที่ถ้ามีเป้าหมายหรือมี goal ที่มันชัดเจนมากๆเราต้องพาตัวเองไปให้ถึงให้ได้อย่างภาพยนตร์เราก็ตั้งเป้าว่า100 ล้านมันต้องมาตอนแรกเราหลายๆคนยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนื้อเรื่องแบบเนี้ย มันยากนะด้วยความที่คนไทยอาจจะยังไม่เปิดรับหรือเปล่าแต่ ไม่ได้ตั้งแล้วมันต้องไปให้ถึงอย่างเงี้ย
แสดงว่าการเป็นอิงฟ้าไม่ได้สบายอย่างที่ทุกคนเห็นภาพว่า
ไม่สบายค่ะไม่สบายมันก็ไม่ได้มันสบายในเรื่องของการเงินที่เข้ามาแน่นอนว่ามันมาคู่กับรายรับที่เรารู้สึกว่า
ผลตอบแทน
โหเรา
ตอบโจทย์
มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องของการใช้พลังงานการใช้ สมองการใช้สุขภาพจิตสุขภาพกายเนี่ยมันก็แลกกัน ก็ถั่วกัน
เรามีเวลาพักผ่อนนอนพอแล้วเนอะ
ยัง
ค่ะ
มีหรือยัง
มันได้
ก็
เราหลับเต็มอิ่ม
มีค่ะก็มีก็ดีขึ้นกว่าปีแรกที่โหปีแรกที่คือ
อืม
แทบไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็ยังได้นอนบ้าง
วิ่งลอกอ่ะ แล้วมีการวิ่งไปดูบ้านไหมริมแม่น้ำของเราใช่มาบ้านเราเป็นยังไงบ้าง
บ้านเราอ่ะ
บ้าน
บ้านที่สร้างอ่ะ
บ้านเราที่สร้าง
บ้านเท่ากับบ้าน
อ๋อ
อืม
เท่ากับ
บาน
บาน
เออเยอะไหมบานไปเยอะไหม
บานเรื่อยๆทำเรื่อยๆค่ะต่อเติมเรื่อยๆเลยเพราะว่าพอเรายิ่งอยู่มันเหมือนเราก็จะรู้ว่า
อยากได้อะไรเพิ่ม
มันต้องแก้ตรงไหนนะต้องปรับตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ตั้งใจเลยนะ
เรายิ่งมีสัตว์เลี้ยงด้วย
ต้อง อ๋อ
ก็ยิ่งอาจจะต้องแบบ
เขาเรียกว่าต่อเราเก็บเยอะ
ทำให้มันลงตัวมากขึ้น
จริงๆมันมีเลิกเข้าไปอยู่ไหมหรือว่าไปก่อนทำไปเรื่อยๆก่อน
จริงๆหนูก็สลับเข้าสลับอยู่ค่ะเพราะว่าบางอย่างก็ต้องเฝ้าด้วยต้องดูด้วยอะไรเงี้ยใช่
มีการกำหนดไหมว่าเอาแค่นี้พองบหยุดแล้วหรือว่า
ก็กำหนดแต่ว่า
มันกระจาย
มันจะมีค่ะมันจะมีตลอดเลยเหมือนแบบว่าอย่างเช่น ทำสวนเพิ่มไหม
อ่า
เพื่อ
เออ
ในเมื่อเราไม่ค่อยมีเวลาได้ไปเที่ยวเนาะหนูเป็นคนชอบต้นไม้ชอบอะไรเงี้ยก็ทำเพื่อให้แบบเราได้
เสกต้นไม้ไป
เสพ อะไรที่ทำให้เราคลายเครียดบ้างอะไรบ้างหรือเรามีสุนัขเรา ลองไหมทำห้องเพิ่มอะไรเงี้ยต่อเติมไปเรื่อยๆพอมีครัวก็ครัวไทยไหมอย่างเงี้ยก็เติมไปเรื่อยๆค่ะ
อืม อ่า เออ
ก็บ้านเท่ากับบ้าน
อ่ะขอถามอิงฟ้าหน่อยไปให้กำลังใจคนมาดู
ค่ะ
ที่ไปคอมเมนต์ในออก
คือหนูเห็นแล้วแหละว่า คนเราเนาะสายตามันออกเวลาที่มีความกังวลมีความเครียดอะไรอะไร
อ่ะ
อืม
เงี้ยก็มองเห็นตัวเองแหละ
อืม
เห็นตัวเองตั้งแต่ตอนจับมือเลย
อืม
เพราะว่าตอนที่น้องมงลงก็ยอมรับว่าแบบน้ำตาคลอเหมือนกันแบบ คือมันเป็นสาย Beauty Queen กับ สายที่เขาเรียกว่าเป็น business อะ
business อืม
ซึ่งมันทุกอย่างมันชัดมากๆแน่นอนเรามองภาพออกว่าสิ่งที่มันจะตามมามันคือดราม่ามันคือการจับผิดมันคือการเปรียบเทียบ
อืม อืม
แล้วมันมีมาเรื่อยๆ
อืม
ก็ไม่กล้าที่จะพูดว่าเฮ้ยตอนพี่หนักกว่านี้อีกคือหนักของเราอาจจะไม่เท่ากันแต่แค่รู้สึกว่า
อืม อืม
น้องเขาเป็นน่าจะเป็นคนทำงานอย่างเงี้ยเสพโซเชียลอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีทางที่จะไม่เสพแต่เมื่อเสพก็ภาวนาให้แบบมี ละทิ้งให้ได้เพราะว่าน้องต้องทำงานเยอะแล้วก็มีตารางที่แบบไหนงานจะสปอนเซอร์ดึกๆดื่นๆหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาอย่างเงี้ยมันต้องใช้พลังงานใช้
อืม
energy ค่อนข้างเยอะเมื่อไหร่ที่สายตามันออกปั๊บมันจะดูออกทันทีก็เป็นกำลังใจให้น้องแหละเพราะ สุดท้ายแล้วคือมงมันลงแล้วอ่ะก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูว่าน้องอาจจะพิสูจน์ตัวเองได้เหมือนเราก็ได้เพราะตอนเราก็หนักเอาเรื่องเหมือนกัน
จริงๆนอกเหนือจากนี้ได้มีการพูดคุยกันส่วนตัวไหมหลังจากที่แบบน้องมงลงแล้วอะไร
มีค่ะจริงๆก็คุยตลอดค่ะเวลาถ้ามีโอกาสได้เจออะไรเงี้ยน้องเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม มีเวลาแบบอยากนัดไปกินข้าวนะ จะได้ไป relax บ้างไปเที่ยวกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เขาก็ไม่ค่อยมีเราก็ไม่ค่อยมีในช่วงเวลานี้ ก็เดี๋ยวรอดูช่วงที่หลาย ๆ อย่างค่อยๆซางลงบ้างเลย
จริงๆพอมันได้คนมงแล้วหลายคนก็สงสัยว่าจริงๆอิงฟ้ามีส่วนในการช่วยพี่ณวัฒน์เลือกเลย
ก็มีค่ะ ก็มีในวันนั้น
อืม
แต่หลักๆหนูว่าก็น่าจะมาจากทางบอสแหละ แต่ต้องยอมรับว่าวันมงก็คือ เสื้อผ้าหน้าผม หน้าเวทีนะ ไม่ใช่หน้าจอ
อืม
น้องกชเบลเขาออร่าจริงๆ
อืม
วันนั้นน่ะแต่ว่า
อืม
รอบตอบคำถาม
อืม
สำหรับ B Brain ก็คงเป็นเฌอเอมแหละคือถ้าเราประกวดกันวันเดียวอ่ะ
อืม อืม
ก็คงจะเป็นเชอเอมเพราะว่าตอนเฌอเอมตอบนี่ว่าน้ำตาคลอเหมือนกันว่า
ก็เป็นเธอเองอืม อืม
ตอบขนาดนั้นได้ยังไง คือเราก็เสียดาย
เออ
แต่ว่าในเมื่อมันมีการเก็บตัวตลอดระยะเวลา
อืม
35 วันอ่ะ
อืม
ก็ต้องดูภาพรวมว่าเวลาเลือกไปแล้วมันใช้งานเป็นปี
อืม
บางทีก็เกินปีอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูกันยาวๆ ดูกันลึกๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะเขาบอกแล้วเขาบอกปีนี้ครูพี่ฟ้าค่อนข้างเข้มคือใครไม่เป๊ะก็จะพูดตรงๆไปเลยน้องบางคนเขาโอเคไหมหรือว่าเขาอาจจะรับตั้งแต่คำพูดของวันนี้ที่มี feedback กลับมา
เบลใช่ไหมคะ หนูว่าปากก็บอกรับได้แหละ ลึกๆในใจก็คงมีบ้างที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้ไปฆ่าใครตายทำไมต้องด่าเราขนาดนี้มันต้องมีทุกคนค่ะที่
เออเออ
แต่บางคนก็ต้องยอมรับว่าด่าแรงจริงอ่ะ ด่าแรงมากๆอะไรเงี้ย มันก็ แต่ก็ต้องอยู่ที่ตัวน้องแหละหลักๆก็รับให้ได้ค่ะรับให้ได้
มันลำบากไหมทั้งเป็นรุ่นพี่ด้วยต้องเป็นครูและเป็นพระต้องดูภาพรวมของทั้งองค์กร
อ๋อไม่ลำบากค่ะ ก็เป็นความสุขอีกหนึ่งอย่างเหมือนเราได้สานฝันตัวเองด้วย เพราะว่าเราก็ชอบในการแบบ คือไม่ได้อยากให้มีแค่เราคนเดียวที่สามารถต่อยอดหรือว่ามีงานได้อะมันก็ควรมีไม้ต่อ วันหนึ่งเราวันใดวันหนึ่งเราหมดหน้าที่ของเราไป ก็จะได้ไปต่อกันได้ หรือเราอาจจะมาใน part ของการแบบเป็นเบื้องหลังจริง ๆ เป็น ผู้ช่วยหรือเป็นอะไรเงี้ย เราก็จะได้มีคนที่ผลิตผลงานต่อไปต่อจากเราได้ด้วย
พอพี่ณวัฒน์ก็ได้สัมภาษณ์ว่าอยากให้อิงฟ้าดูแลไปทั้งองค์กรเลยเพื่อที่จะหาเงินไปด้วยกัน ใช่ไหมเขาเคยสัมภาษณ์ไว้เรารู้สึกยังไงบ้างกับภาระอันยิ่งใหญ่ที่มันจะต้องมาเร็วๆในวันนี้
ยินดีค่ะ จริงๆ ถ้าตัวหนูเองหนูมีเวลา หนูก็อยากที่จะผลักดันน้องๆ อยากอยู่กับน้องๆ มากกว่านี้ด้วยซ้ำอยากแบบนัดเจอกันออฟฟิศไปกินข้าวกันไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกว่า ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงโอกาสของเราด้วยสำหรับละครภาพยนตร์ที่เข้ามาต้องใช้คิว ตอนนี้ก็คือคิวตีกันไปหมดเลยค่ะ ใช่
เออ
แค่วันหยุดของเราก็น้อยมากๆแล้ว
นอกจากกฎเบลเราได้คุยกับอาร์มบ้างไหมเพราะว่าเขาจะแต่งเพลงให้เราด้วยนะเขาบอกว่าถ้าพี่ฟ้า request เขาแต่ง
เออ
โอ้ยแต่ดีใจอะน้องมีงานน้องมีอะไรอย่างเงี้ยดู
เออได้ดูคอนเสิร์ตวันแรกของเขาไหม
คือ ดูไลฟ์สดตลอดเลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็ คือศิลปินน้องเขาจะมีความสุขเวลาเขาได้จับไมค์เป็นตัวเอง ก็รู้สึกดีใจ
เขาจะเกมว่าเราเป็น FC ของไม่เนี่ยเราติดตาม
ไม่เหลือมาไม่น่าเหลือ
เค็มแน่นอน
เออ
มาดามชูตี้
เออ
ก็ภูมิใจในตัวชูตี้มาก
เออ
เออ
ก็อยากให้เขาแบบมีก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้การันตีเรื่องของรายได้และการต่อยอดเขาก็มีจุดแข็งของเขาที่เขาสามารถต่อยอดในด้านการร้องเพลงของเขาได้แล้วก็หลายๆคนก็ชื่นชอบแล้วก็กลับมาเป็นอามชุติมาในเวอร์ชั่นใหม่
อืม อืม อืม
ท
อืมี่
เราไม่เคยเห็น
อืม
ในวันนี้ได้เจออิงฟ้าแล้วพี่อยากถามเราคิดว่า เขาเหมือนเราตรงไหนเพราะเขาไปบอกตลอดว่าเขาเหมือนอิงฟ้า
เราเหมือนเขาหรือเปล่า
เราไปดูแล้วเหมือนเราวะหรือว่ายังไง
นี่ถ้า
เป็นคำถามมงลงเลยนะ
หนูเหมือนเขาหรือเขาเหมือนหนูเหรอ
เขาบอกว่าเขาเหมือนหนูพี่ก็เลยถามว่าหนูมาดูเขาเหมือนเราไหมวะ
มันเหมือนยังไงเออ
ก็เหมือนแหละมั้งคะอาจจะเหมือนในเรื่องของแบบว่าความสามารถละกันในเรื่องของ
อ่า
เป็นดังพูด
เพลง
ร้องเพลงได้เป็นนางงามเหมือนกัน
ใช ใช่ส่วนหน้าตาก็จิ้มลิ้มเหมือนกันในเรื่องของเพลง
เออ
ดังพูด
ร้องเพลงได้เป็นนางงามเหมือนกัน
ใช ใช่ส่วนหน้าตาก็จิ้มลิ้มเหมือนกันในเรื่องของเพลง
เออ
เหมือนกัน
น่ารักเหมือนกัน
อย่างเขาเขียนว่าช้อยเราเป็นคนเลือกเอง
บอสชอยบอสเป็นคนเลือกเลยค่ะ
อ่าตาม
หรือว่าเรามีส่วน
เออ
ชื่อ
ร่วม
บอสเป็นคนเลือกเลยคือจริงๆ
เออ
ก็คล้ายๆเราเหมือนแอบเห็นแบบเฮ้ย ผมเผิมทุกอย่างมันเหมือนกันเลยเนาะ ถ้าลงบันไดยังเหมือนเลย
เขาถอดมาเลยเหรอ
ถอดแบบมาเลยถ้าลงบันไดยังก๊อปมาเลย
หรือว่าสิ่งที่บอสตามหามาแล้ว
แกงมากแกงตัวเอง
อิงฟ้าได้กำเนิดอิงฟ้าสองได้กำเนิดแล้ว
วันนั้นก็ยังคิดอยู่ว่า ไม่ต้องเหมือนพี่ ไม่ตอนลงบันไดไม่ต้องเหมือนก็ได้
เออ
เออ
แต่เหมือนเลย
แต่วันนั้นเขาบอกว่ามันเป็นแผนของเขาเขาต้องการ airtime ตอนนั้น
ให้ชิง
เออ
ก็งงกันเหมือนกันนะแต่ว่า เห็นจังหวะแบบว่ากดชเบล
ลงมา
จับแขน
เออช่วย
เออ
ด้วยเป็นคนเดียวที่แบบเพื่อนคอยประคับประคองอะไรเงี้ยน่ารักดีน่ารักดี
เหลือ จริงๆอิงฟ้าคิดไหมว่าชีจะเข้า
อ่าแล้ว
top 11ในการ
จริง
ในการแบบเป็นคนสุดท้าย
คิ
เออคิดว่ายังไงก็มีเขาอยู่ในทีม
ดว่าอาจจะ ให้พูดตรงๆคืออาจจะไม่ได้ถึง5เพราะว่าภาคเหนือหรือบอสชอยมันแข็งมาก
เออ แข็งมากอืม
แต่คิดว่าเข้า10แน่ๆด้วยความสามารถของเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่รวมกับแกนวอยซ์นะคะ
เออ อืม
คิดว่าเข้า
นอนมามะตอนแรกอ่ะนอนมามะ อาชุติมานอนมาเลยมั้ยหมายถึง
ตอนนี้ก็ยังนอนอยู่
ถ้านอนนี่คือไม่เห็นเลยนะ ก็ ค่ะ
เรา
ก็เป็นตัวเต็งคนหนึ่ง
ยังขึ้นคอนเสิร์ตล่าสุดก็เป็นชุดสีแดงเหมือนกับเราที่เราได้วันแรก
วันแรกเลย
เราคิดว่ามันเป็น destiny หรือว่ายังไง
วันแรกก็ชุดแดงเหมือนกันเลย
เราตั้งใจนะ หรือเปล่า
ก็จะเอาให้ได้
เออ เออ
มัน
ก็ฝากอาร์มสานฝันต่อเพราะว่า
ดอกไม้ก็มาแล้ว
เออ
พี่ก็คิวแน่นไม่มีเวลาไปร้องเพลงเลยฝากน้อง
เออ
รับไมค์ต่อ
เออ
entertain ออกงานให้ฉ่ำเลย
แต่เรื่องการฟอร์มวงที่จะเป็นทำวงเห็นพี่ณวัฒน์บอกอิงฟ้าอยากทำวงอันนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นไหมอิงฟ้า
อ๋อ คือ หนูก็
มันจะมีเวลาไหม
โอเค
คือได้คุยกับพี่แวนค่ะบอกว่าอุ้ยพี่แวนปีนี้นักร้องเราเยอะมากเลยเราทำวงไหม
อืมอืม อืม อืม
วันรุ่งขึ้นก็คือเหมือนพี่แวนน่าจะไปบอกบอสอีกทีหนึ่งบอสก็เลยชวนลงทุนชวนทำวงชวนอะไรเต็มที่เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าถ้าทำจริงๆก็น่าสนใจนะเพราะว่าเด็กๆทุกคนมีคุณภาพหมด
เรามองว่าถ้าทำจริงๆอ่ะ500,000มันจะสามารถขายได้ไหมตามที่พี่ณวัฒน์ตั้ง
อย่างล่า
ขายได้ ถ้าทำวงจริงๆ
อืม
ถ้าภาพรวมนะคะหนูว่า500,000อาจจะ
อืม อืม
ได้มากกว่า500,000อีก
เออ
จริง ถ้ารวมแดนเซอร์ รวมวงดนตรี เพราะขนาดเราคนเดียวเรายังเกินเลเวลนั้นคิดว่าถ้าน้องๆศักยภาพน้องๆ
อืม อืม
ได้มีการฝึกฝนเพิ่มขึ้น ฝึกการ entertain มากขึ้น เกินมันหลายคนอยู่แล้วว่า500,000ก็ถือว่าคุ้มคุ้มมากๆ
ฟ้าขอย้อนถามวงการหน่อยตอนนี้เพจแฟนนางงามให้กำลังใจเขาเยอะมากเรา
เรามีโอกาสเห็นไหมที่ชิม
feedback ดีไหม
อืม
เห็นค่ะเห็น ก็ เห็นค่ะ จริงๆให้ยึดมั่นในเรื่องของ คนทำดียังไงก็ได้ดี คิดว่าถ้าหากว่าน้องเป็นแบบที่เขาพูดอ่ะหนูว่าสุดท้ายแล้วน้องก็คงไม่ได้มาไกลถึงขนาดนี้ แล้วก็ยังเชื่อว่าตัวน้องเองอ่ะคนรอบข้าง support เขาดีมากหมายถึงคนนอกวงการนะคะ ถ้าหากว่าตัวอาร์มเองไม่ได้มีข้อดีหรือไม่ได้ หรือเป็นอย่างที่เขากล่าวมาอะไรเงี้ยเขาน่าจะตัวคนเดียวอะแต่เรารู้สึกว่าแบบตลอดระยะเวลาที่เห็นน้องน้องมีคน support รอบตัวดี แล้วก็ส่วนตัวฟ้าเองที่ได้สัมผัสกับตัวน้องอะน้องเขาก็เป็นคนน่ารักแล้วเราก็มองว่า เรื่องของบุญ ขออนุญาตเรื่องของบุญคุณเนี่ยมันคือการแลกกันไงเพราะว่าการที่
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่เด็กคนใดคนหนึ่งมีการเซ็นสัญญา หรือว่ามีการทำงานอ่ะมันก็คือมันทำงานร่วมกับการลงทุนคุณลงทุนเราทำงาน
อืม
มันคือการแลกกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของบุญคุณมันอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นการที่เราจะมาตัดสินชีวิตคนคนหนึ่งว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เนรคุณ หรือเด็กคนนี้แบบ ไม่ให้เกียรติหรือไม่ให้อะไร เมื่อวันหนึ่งที่เขาต้องเติบโต หรือว่าหมดสัญญาไปหรือว่าจบเรื่องของสัญญาไปแล้วคนคนหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะเติบโตได้ในเส้นทางของตัวเองเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะหนูเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลง หรือว่าการร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวน้องเองเขาก็สู้ของเขามาตลอดจนเขามีวันนี้ถ้าเขาไม่ได้ตัดสินใจประกวดกลับมาประกวดนางงาม อ่ะเราอาจจะไม่ได้เห็นมาดามชูตี้ ในเวอร์ชันนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าน้องได้ฟังอยากจะฝากอะไรเป็นกำลังใจเล็กๆให้น้องไหม
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้าอยากเป็นอิงฟ้าสองจริงๆ ต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้
อ่าต้อง
ยังจะมาเหมือนกันอีกนะ
เออคล้ายๆใช่ไหมคนบอกว่า story
คล้ายๆ story story คล้ายๆกัน
โอ้ จริงด้วย
ก็อยากเป็นอิงฟ้าสอง ต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้แล้วก็
เออ
move on ต่อไปค่ะ
อืม
รับแต่พลังงานบวกเมื่อไหร่ที่เราต้องทำงาน แต่ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่ามีคนแนะนำเราเข้ามา แล้วเป็นสิ่งที่เราสามารถปรับได้ให้ชีวิตเราดีขึ้น ให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนขึ้น ให้เราอยู่ในวงการได้โดยที่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเราก็รับฟัง แต่ไหนที่เขาตักเตือนมาเพื่อที่จะลดทอนความมั่นใจเราดูถูกเราหรืออะไรก็ตาม ก็ให้มองข้ามไป เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างพวกนี้บางทีมันอาจจะเป็นบันไดที่ทำให้เราแบบก้าวไปสู่ความสำเร็จเท่านั้นเองค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณ ขอบคุณอิงฟ้า
ขอบคุณค่ะ